สวยงาม นี่น้ำเป็นน้ำป่านะ น้ำป่า น้ำตกนี่น้องชายผมก็ทำฝายไว้ ให้เป็นน้ำตกไปชั้นๆๆๆไป ดูโอ้ยดอกยาว ดอกยาวมากอืม เขาเรียกเห็ดโคนน้อย มันจะขึ้น โอ้ดอก เห็นปะ ฮะ ตะมุตะมิสวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยพาทำพาเก็บเห็ดวันนี้เรามาไปเก็บเห็ดกันครับผมเก็บเห็ดในไร่ครับ ไปเราจะได้เห็ดอะไรมั่งไร่ ไร่ส่วนผสมครับดูมาดูดินี่ ดูเห็ดเห็ดเห็ดมันเกิดเต็มไปหมดเลยครับผม นี่เห็นไหมนี่ โคนขนุนนี่ นี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ไปเราจะพาไปหาเห็ดโคนหาเห็ดอะไรหลายๆอย่างที่เราได้หากันเราไปดูว่ามันขึ้นอีกไหมไปไปกันไปกัน โอ้ โหเฮ้ย นึกว่าเห็ดโคนมาดูใกล้มาดูดู โอ้โหเหมือนเปรียบเลยเรานึกว่าโอ้โหเห็ดใหญ่ออกแล้วนะไม่ใช่นะอันนี้เห็ดเมานะอย่าเก็บกินนะตายใช่ไหมไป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 กันดีกว่าโอ้ยเห็ดเห็ดมันกินได้นะมันกินได้ขึ้นขนาดนี้ครับ นี่มันกินไม่ได้ <laughs> ดูนี่ ดูนี่ผมเจอแล้วนี่ เห็ดโคนกล้วย เห็ดโคนนะ ดูดิดูดิดูดิ นี่เห็นปะ โอ้ใบกล้วยใบกล้วย อืมดู โอ้มีน้ำตูมด้วยนะ นะ ถ่ายภาพยังถ่ายภาพยัง ถ่ายภาพยัง ถ่ายภาพยัง เห็นไหมเห็นน้ำตูมมานี่เห็นน้ำตูมมา เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย สวบ อืมดูโอ้ยดอกยาว ดอกยาวมากเห็นปะ เห็นปะ อืม โอ้โห สามรอบนะ ต้มน้ำสักสักครึ่งหม้อ <laughs> ดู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  อืม นี่เขาเรียกเห็ดนำ ภาษาบ้านผมนะ ยังไม่ เดี๋ยวให้ไปดูใหม่ นี่ ดู นี่ มันขึ้นโคนขนุนมาดูมาดูมาดู นี่เห็ดโคนน้อยครับผม นี่ เห็นปะ เห็นปะเพียบเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง เห็นยัง โอ้ มันขึ้นเองนะครับ เรา ไม่ได้เพาะมันนะ ไม่ได้เพาะไม่ได้เพาะดูดิ นี่ ผมแหวกไปดูดิ นี่เห็นปะ เห็นไหม มันขึ้น วันนี้เราก็เก็บกินได้เลย นี่ เขาเรียกเห็ดโคนน้อย มันจะขึ้นหลาย กับซากพืชเกี่ยวกับพวกปาล์มพวกใบไม้แห้งใบกล้วย ใบสับปะรดนะเง่าสับปะรดมันก็จะขึ้น มันจะขึ้น หลาย หลายเผ่าพันธุ์มากนี่ เห็ดหลินจือแดง ตากหั่นตากแห้ง ต้มน้ำร้อนกินตอนเช้าเช้ายา นักแล โหดอก เห็นปะ ฮะ ตะมุตะมินี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกมันทุนๆกินได้ครับ ตะมุตะมิ โอ้ย เห็นปะ นี่ เห็นปะ แซ่บ โหนี่ดอกใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มันสั้นนะ มีใหญ่มันมีแบบสั้นแบบยาวมีแบบสั้น โคตรน้อยเหมือนกัน แซ่บ ทำอะไรก็แซ่บนี่นี่ โอ้โห ขึ้นนะ ดอกมันจะยาวๆอือนี่ ยาวมากเลยล่ะ ขึ้นในปาล์ม อาหารธรรมชาติสร้างสรรค์ ด้วยมือเรานี่แหละ นี่เห็นไหม นี่ ดู นี่ ดู โอ้ มันกินได้ นี่ ดอก กลับแล้วครับนี่ พาไปชมน้ำตก น้ำตกเลยเขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำตกนะ ในไร่น้ำตกด้วยนะโอ้โห สวยงาม นี่น้ำเป็นน้ำป่านะ น้ำป่า น้ำตกนี่น้องชายผมก็ทำฝายแล้ว ให้เป็นน้ำตกเป็นชั้นๆๆไป นี่เห็ดโคนครับ พอได้กินครับผมแจ่วป่นครับ นี่ เห็นบ่เห็นบ่ มันตูมครับ ก็ เออ นี่ก็เห็ดโคนน้อยครับ คลิปนี้ก็มานี้ครับเดี๋ยวเราได้เยอะหรือว่าเราจะจะทำอะไรเราก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งสั่นนะครับอันนี้พามาเก็บเห็ดในไร่พามาชมนี่เห็ดในไร่ นั่งกลัวใส่เห็ดได้เห็นเห็ดแบบอลังการงานสร้างได้นี่ขนาดในไร่นะครับน้ำยังขนาดนี้เลยครับผม ดูดูดู น้ำน้ำตกน้ำตกครับ โอ้ น้ำตกน้ำตก โอเคไปแล้วครับนี่พาเที่ยวน้ำตกกัน แล้วลองปีนี้ถ่ายเห็ดได้เห็นเห็ดแบบอลังการงานสร้างแน่ ขนาดในไร่นะครับ น้ำจะขนาดนี้ นี่น้ำเดือดในไร่แล้วอะที่ดูเนี่ย น้ำตก บรรยากาศฟินๆครับ โอเคครับไปแล้วครับผม